Legacy จะว่าด้วยเรื่องราวของเคที่ผมไม่รู้ว่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติหรือเปล่า เพราะรถที่เธอใช้มันคือรถของกรมป่าไม้ครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามรถคันนี้น้ำมันหมดครับ แต่ที่สำคัญเธอมีลูก แบบเด็กทารกอะครับ และน้องก็มีชื่อว่าโทบี้ ความบังเอิญอย่างแรกคือ เมื่อเธอกำลังยกถังน้ำมันไปเติมรถ ฟ้านั้นเกิดร้องเธอเลยทำถังตกไปที่ใต้ท้องรถ เชี่ยนี่มันช่องล่าหนังสยองขวัญที่จะเล่น jump scare กูนี่หว่า และจังหวะที่เคที่เอามือไปหยิบถังน้ำมันที่อยู่ใต้ท้องรถ อยู่ๆก็มีซอมบี้ spawn จากใต้ท้องรถมาคว้าแขนเธอไว้ เคที่เลยทำการสแปมแตะหน้าจอเพื่อใช้มีด เคที่กลับมาดูอาการลูกของเธอที่ตอนนี้กำลังร้องไห้ แน่นอนครับการที่มีเสียงเรียกเข้าขนาดนี้ซอมบี้แถวบ้านก็ไม่รอช้าครับ และอยู่ดีๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งพังกระจกเข้ามาแทนที่จะวิ่งอ้อมหลัง ซึ่งนั่นทำให้เคที่นั้นต้องรีบคว้าลูกแล้วทิ้งของทั้งหมดไว้ในรถ และได้เวลาวิ่ง ปืนชูโรงประจำ ดี แอล ซี เอ ยู จี เอ วัน ปืนที่สาวก พี วี จะรู้กันดี แต่ไม่ได้จับ เอ หนึ่ง หรอกนั่นจะจับแต่ เอ สาม และปืนกระบอกนี้มี สอง โหมดการยิงนั่นก็คือ semi และ auto การปรับ auto จะไม่ต่างอะไรกับ Assault Rifle ปกติ แต่ถ้าคุณปรับ semi ปืนจะเพิ่มความสามารถพิเศษในการยิงทะลุ แต่ไม่เพิ่ม damage นะครับ ลด fire rate damage เท่าเดิมแต่ยิงทะลุ แค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรแล้ว แต่ถ้าว่าตามตรงผมก็ไม่ได้อะไรกับมันมากนะ ผมเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมตัวร้าย The Walking Dead Season สามเขาใช้อะมันเฟี้ยวจริงๆนะเนี่ย หลังจากวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ เคที่กำลังปลอบลูกตัวเองก็สังเกตว่าตัวเองนั้นถูกกัด ถ้าคุณดูคลิปนี้แบบไม่ skip คุณก็จะรู้ว่าจังหวะไหนที่ถูกกัดนะนะ หลังจากที่เคที่รู้ว่าตัวเองถูกกัด เธอก็เริ่มสบถคำหยาบออกไปสวนสัตว์ด่าตัวเองเนี่ยแหละครับไม่ได้ด่าใคร ก่อนที่เคที่นั้นจะคิดออกบางอย่าง เธอต้องหาใครสักคนดูแลโทบีแทนเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับพวกมัน ถามว่าทำไมเคที่ถึงไม่ตัดแขน คือเกมนี้มันใช้กฎเดียวกับ The Walking Dead ก็คือถูกกัดแล้วต้องรีบตัดเหมือนแม็กกี้อะครับ โดนกัดแล้วกาเซียสั่งตัดแขนทันทีอะแต่ในกรณีของเคที่คือเธอรู้ตัวช้าเกินไปครับ อ้าว แล้วตอนที่ถูกกัดตอนแรกเธอก็รู้สึกเจ็บนี่ คืออะดรีนาลีนมันพุ่งพล่านแล้วก็สติแตกครับ มันทำอะไรไม่ถูกหรอก คือลูกต้องปลอดภัยก่อนนะนะพี่ฮะผมมีหนึ่งคำถามอะว่ามาครับน้อง แม่เลี้ยงเดี่ยวภาษาอะไรใช้ปืน assault rifle เป็นครับพี่ จะว่าไงดีอะก็เกมนี้ตัวละครส่วนใหญ่มันไม่เป็นทหารก็คือเป็นอดีตทหาร ถ้าไม่ใช่อดีตทหารก็เป็นนายพรานล่าสัตว์มาก่อน ก็เอาเป็นว่าทุกตัวละครมันใช้ปืนเป็นแล้วกันนะน้องนะ พี่ก็ไม่รู้จะแถยังไงวะ เออ แล้วก็ ดี แอล ซี นี้มันจะให้เราดูอาการหลังถูกกัดไปทีละขั้นครับ ตอนนี้เคที่อยู่ขั้นที่หนึ่งจะมีเอฟเฟกต์เลือดอยู่ขอบจอ ซึ่งอาการจะหนักขึ้นเรื่อยๆตาม stage ที่เราเล่น ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนแอไม่อยากพูดเลยอะคือ มันวิ่งแม่งทั้งเกมอะกูไม่รู้เหมือนกันมันอ่อนแอยังไง เคที่วิ่งฝ่าฝูงซอมบี้มันในเขตเมืองเมืองหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเมืองนี้จะไม่มีใครเหลือแล้ว เพราะทุกคนนั้นกลายเป็นห่อหมดเลย เชี่ยสี่สิบนาทีอุ้มเอ๋อชัวร์ไม่มีเคสตำรวจด้วยซอมบี้บุก ทุยไม่ใช่ FiveM เคที่เลยจำใจต้องไปหาเมืองอื่นต่อ ด้วยความที่หวังว่าอาจจะมีใครสักคนนั้นรับเลี้ยงโทบีแทนเธอ ตอนนี้เคที่ติดเชื้อ stage ที่สอง ทุกอย่างจะยังเหมือน stage แรก แต่ต่างแค่ว่าตอนนี้เสียงของเคที่จะแหบขึ้นเรื่อยๆ เคที่แบกลูกฝ่าฝูงซอมบี้มาอีกเมืองเมืองหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ต่างกับเมืองเมื่อกี้
Hello! Hey!
Is anyone out there?
คนพากย์ไม่มีเจ็บคอมั้งอะนี่เป็นเสียงตัวละครที่แบบว่าน่าจะตะโกนดังที่สุดในเกมแล้วล่ะแน่นอนครับว่าเมืองนี้ก็ไม่มีใครอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นเวลายังมีเหลือเราต้องเดินต่อไป เดินอะไรวะวิ่งยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ stage ที่สามแน่นอนครับการมองเห็นย่ำแย่ขึ้นเสียงแหบขึ้นมีอาการเหนื่อยล้ามากขึ้นนะช่างมันเถอะและที่สำคัญผู้ติดเชื้ออาจจะมีอาการหลอนผมอยากให้คุณดู cutscene นี้ดีๆ ผมจะไม่บอกอะไรทั้งนั้นดูดีๆแล้วกัน เคที่วิ่งฝ่าซอมบี้จนเหนื่อยแต่อยู่ดีมีตู้โทรศัพท์ดังขึ้นไม่รู้ด้วยซ้ำเบอร์นี้โทรมาทำไมอาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ยังทำงานหลังโลกล่มสลายก็เป็นได้ เคที่รับโทรศัพท์รอเสียงปลายสายซึ่งมีคนตอบกลับมาว่ะ เคที่เลยบอกว่าขอบคุณพระเจ้าช่วยฟังเลยหน่อยเธอมีเวลาไม่มากเธอมีเด็กทารกเป็นเพศชายซึ่งเธอก็ไม่อยากรบกวนอะไรมากแต่ช่วยดูแลเขาให้หน่อยแค่นั้นเองแต่ปลายสายกลับบอกว่ามันเป็นหน้าที่ของเธอไม่ใช่เหรอเอ๊ะ จริงๆพวกมึงควรเอ๊ะตั้งแต่ตอนที่กูบอกให้มึงดูดีๆแล้วล่ะแล้วถ้าคุณดูคลิปนี้แบบไม่ข้ามใช่ครับเธอมีอาการประสาทหลอนเพราะตู้โทรศัพท์ในความจริงแล้วไม่มีตู้โทรศัพท์ตรงนี้ครับถ้าคุณดู cutscene ดีๆตู้โทรศัพท์แม่งโผล่มาแบบฟ้าประทานนะครับเคที่ประสาทหลอนหลอนเห็นตู้โทรศัพท์ทั้งๆที่มันไม่มีหลอนเห็นตู้โทรศัพท์แบบพังทั้งๆที่มันก็ไม่มีแถมยังโดนด้านมืดของตัวเองด่าอีกจนเธอนั้นสลบลงไป เสียงร้องของโทบีทำให้เคที่ได้สติอีกครั้งเธอยังไม่เป็นซอมบี้และอาการของเธออยู่ใน stage ที่สี่เริ่มมองเห็นท้องฟ้าที่ไม่แปรปรวนแต่ดูวิปริตในทันใด ในขณะที่ทั้งสองกำลังหนทาง Deus Ex Machina ก็ทำงานมีป้ายทางไปลานซากรถที่มีใครบางคนเขียนว่ามันปลอดภัยไว้ใช่ครับครั้งนี้เธอไม่ได้หลอน และป้ายนี้ทำให้เธอมีความหวังที่จะฝากลูกกับใครสักคนไว้ที่นั่น ก่อนที่อาการของเธอนั้นจะแย่ไปมากกว่านี้ฟังจากเสียงแล้วกันครับ แต่เชื่อหรือเปล่า มันยังวิ่งไหวยิงปืนไหวอยู่นะครับเมื่อฝ่าฝูงซอมบี้จนไปถึงลำธาร เคที่จะฝึกบทพูดเพื่อมีใครสักคนอยู่ที่นั่นจริงๆชื่อเขาคือโทบิเขาชอบฟองสบู่และก็ราสเบอร์รี่ และฉันอยากให้คุณนั้นดูแลเขา แต่ฟังจากเสียงแล้วอาการของเคที่กำลังจะเข้าสู่ stage ที่ห้าแล้วเมื่อเข้าสู่อาการติดเชื้อ stage ที่ห้าผู้ติดเชื้อจะเริ่มมีอาการตาพร่ามัวเริ่มเห็นภาพหลอนว่าท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนในทันใดเฮ้ยพูดแล้วหิวไก่น้ำเสียงจะเริ่มแหบเหมือนพวกซอมบี้สภาพร่างกายเริ่มจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ถึงผมไม่อยากนับเท่าไหร่เพราะตัวละครนี้มันต้องวิ่งไปถึงปลายทางก่อนอาการถึงจะกำเริบ แต่ผมบอกได้คำเดียวว่าการที่เคที่ทำได้ถึงขนาดนี้คือโคตรอึดเลยครับ เหตุการณ์นี้มันทำให้ผมคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งอะถึงเหตุการณ์มันจะไม่ค่อยเหมือนหรอกแต่ว่า มันรู้สึกแบบว่าเข้ากันแปลกๆอะ คลิปนี้ยอมติดเหลืองเพื่ออะไรอย่างนี้อีกแล้วเหรออ่าช่องกูกูยอม เคที่ลากสังขารของเธอพร้อมลูกน้อยโทบีมาที่แคมป์ผู้รอดชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งในแคมป์แห่งนี้มีหมาและสติของเคที่นั้นเริ่มไม่คงที่เธอใกล้จะกลายเป็นซอมบี้เต็มทนแล้ว แต่ความพยายามของเธอนั้นไม่สูญเปล่าที่นี่นั้นมีคน ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะยิงเธอก็ตามเพราะสภาพร่างกายเธอตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับพวกซอมบี้แต่อย่างน้อยหญิงชราคนนี้ก็ยังไม่ได้ยิงหัวเคที่แต่อย่างใดเธอมองไปที่โทบี้ และเหมือนเธอจะรู้คำขอของเคที่โดยไม่ต้องพูดอะไรด้วยซ้ำเคที่ใช้แรงเฮือกสุดท้ายพูดชื่อลูกกับคนแปลกหน้าไม่ต้องมีคำร้องขออะไรเพราะส่วนที่เหลือหญิงชราคนนั้นเข้าใจเป็นอย่างดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่อง Template คุณได้รับบทเป็นเฮกเตอร์และเคลาสองพ่อลูกที่เอาตัวรอดด้วยการเดินเท้าเปล่าๆ
Maybe they missed something.
I'll check the lockers.
ไม่มีที่พักเป็นหลักเป็นแหล่งแวะค้นหาเสบียงได้แวะแต่เหมือนรอบนี้จะคว้าน้ำเหลว
Check it out.
แต่เคลาก็เจอวิทยุสื่อสารที่คนแถวนี้เขาลืมไว้ซึ่งเฮกเตอร์ก็ดูไม่ชอบใจสักเท่าไหร่แต่ก่อนจะได้คุยกันมากกว่านี้ก็มีใครสักคนทุบกระจก
Let's go.
และนั่นก็เป็นเหตุที่เรานั้นต้องวิ่ง
Come on, move!
อาวุธชูโรงประจำ ดี แอล ซี ยัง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 ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นเอาอะไรมาก็ได้นะครับแน่นอนครับว่าเรามาสองคนและเคล่าก็ใช้ปืนเป็นเหมือนกันนั่นหมายความว่า companion ของเรานั้นสามารถช่วยชีวิตเราได้หนึ่งครั้งนั่นเองหลังจากที่ผมพูดว่าวิ่งฝ่าฝูง ซอมบี้ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เป้าหมายต่อไปของสองพ่อลูกนี้ก็คือ
There's a river through there we can
เดินไปตามแม่น้ำที่อยู่แถวนี้
follow it the rest of the way. Up ahead.
อยู่ๆวิทยุที่เคล่าหยิบมาก็มีคนติดต่อมาอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าวิทยุเกมนี้นั้นค่อนข้างเป็นอมตะในด้านแบตแต่ข้อเสียคือสัญญาณค่อนข้างกากซึ่งปลายสายเนี่ยพยายามบอกว่าตัวเองชื่ออะไรและอยู่ที่ไหนแต่สัญญาณค่อนข้างอ่อนเลยไม่รู้ว่าปลายสายเป็นใครและอยู่ที่ไหนเฮกเตอร์ก็เลยขอวิทยุแล้วปิดแม่งเลยซึ่งนั่นก็ไม่ถูกใจเคล่าสักเท่าไหร่
Dad, they're in trouble.
เธอคิดว่าปลายสายเนี่ยอาจจะต้องการความช่วยเหลือ
Maybe.
แต่เฮกเตอร์ไม่คิด
Or maybe she's just saying that.
อย่างนั้น เขาไม่คิดว่าเธอต้องการความช่วยเหลือแค่อยากจะบอกให้รู้เฉยๆก่อนเฮกเตอร์จะสอนลูกของเขาว่าเราต้องระวังตัวมากกว่า
You know. Look.
นี้อย่าเชื่อใจใครง่ายๆและที่
We have to be careful.
สำคัญ
There's a lot of desperate folks out there now.
ยังมีคน อัปรีที่ยังอยู่ในโลกใบนี้ อยู่
Desperate enough to try and take what we have.
พยายามอยู่ ด้วยกันเข้าไว้และถ้าเกิดเจออะไรที่ ใช้ได้ก็หยิบมาก่อนเลยเข้าใจก็ลูกสถานการณ์ของโลกตอน
You understand?
นี้ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราต้องช่วยตัวเอง
We're on our own now. There.
และเฮกเตอร์ก็ได้ยินเสียงบางอย่างซึ่งเป็นเสียงแม่น้ำลำธารที่เป็นเป้าหมายในการเดินทางของพวกเขานั่นเอง
Hear it?
ไม่ใช่เป้าหมายดิเป็นเส้นนำทางที่จะต้องไปต่อ ในระหว่างที่เฮกเตอร์กำลังนอนหลับเขาฝันถึงเหตุการณ์บางอย่างเหมือนว่าพวกเขาจะเจอกลุ่มทหารแต่ดูเหมือนว่าทหารพวกนั้นจะดัดหลังเขาซะก่อนส่วนเสียงกรีดร้องผู้หญิงคาดว่าจะเป็นภรรยาของเขานั่นแหละก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นแล้วถามกับลูกที่ตื่นก่อนว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเคล่าไม่ได้ตอบคำถามของเฮกเตอร์แต่กลับตอบกลับมาว่ามีบางคนอยู่ตรงนั้นก่อนที่จะมีเสียงบางอย่างดังขึ้นมานั่นคือเสียงปืนก่อนที่เคล่าจะถามกลับมาว่าพ่อได้ยินเสียงปืนหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าได้ยินก่อนที่จะสั่งให้ลูกนั้นเก็บข้าวเก็บของเราต้องออกไปจากที่นี่
Someone's out there. There. Did you hear it? Right now?
ถ้าดูจากการกระทำหลายๆอย่างรวมถึงความฝันที่เขาเจอนั่นทำให้เราตีสรุปไว้เลยครับเฮกเตอร์ไม่ไว้ใจใครนอกจากคนในบ้านตัวเองเลยเมื่อวิ่งฝ่ามาสักพักเฮกเตอร์ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ แล้วมันกำลังเข้าใกล้มาทั้งสองเลยต้องหาที่ซ่อนก่อน
They're getting closer.
เคล่าถามกับพ่อตัวเองว่าพวกเขาเป็นใครพวกเขาเป็นทหารหรือเปล่าเฮกเตอร์บอกว่าไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ถึงแม้ว่ารถมันจะเป็นทางการทหารก็ตามแต่เรื่องบังเอิญก็เกิดขึ้นเนื่องจากรถคันหน้าเสียเลยเกิดการหยุดชะงักของขบวนอันนี้ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งทำไมต้องนั่งให้หัวตัวเองโผล่แล้วเคล่าดูมันมัดผมดิโคตรเป็นเป้าล่อเลยอะคุณนี่ยังไม่นับเสื้อเนี่ยสีโคตรเด่นเลยอะมันจะไม่แปลกเลยถ้ามันเห็นเนี่ย แน่นอนครับมันต้องเห็นเพราะมันต้องหาเหตุผลให้เราได้วิ่งต่อไงล่ะ ตอนแรกอะคุณนึกว่ามันยิงไล่หลังเราเว้ยอ๋อไม่ใช่มันเสียงฟ้าร้องเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตามเรานะเพราะมันวุ่นกับการซ่อมรถและไม่ต้องห่วงครับเราจะเจอขบวนนั้นแค่ครั้งเดียวก็คือตรงเมื่อกี้แล้วเราจะไม่เจอพวกเขาอีกเลยหลังจากที่มีกันอยู่ยาวนานเคล่าบอกให้พ่อนั้นเดี๋ยวก่อนแต่เฮกเตอร์ที่เกิดอาการหลอนไม่ไว้ใจใครพวกมันเจอตัวเราแล้วแล้วพวกมันกำลังลาดตระเวนตามหาพวกเราอยู่เหรอโมซึ่งการที่พวกเราจะไปต่อนั้นก็เรือคานูที่ใครไม่รู้มาจอดทิ้งไว้นั่นแหละแต่พวกเขาไม่รู้ครับว่าปลายทางนั้นเป็นน้ำตกบวกกับพายุที่กำลังโหมกระหน่ำแล้วมันจะไปเหลืออะไรครับ เคล่าฟื้นได้สติอีกครั้งแต่พ่อของเธอนั้นได้สลบไปแล้วแล้วก็เลยคานูที่ที่ที่มันยังไม่พังได้ไงวะฮาว ตกมาตั้งสูงไม่พังด้วยหาซื้อที่ไหนครับเนี่ยรุ่นนี้หลังจากใช้เรือตามกระแสแม่น้ำจนมาอยู่ที่ที่ที่หนึ่งซึ่งเคล่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไงต่อเหมือนกันก่อนที่จะมีเสียงหมาเห่าและมนุษย์ไฟกระพริบหนึ่งอัตราคือมันบั๊กแสงฮะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแก้ไง
Hello? Hello? Do you live here?
เธอเป็นหญิงชราที่มาพร้อมกับน้องหมาคุณคุณไหม มีหมาทรงผมยาวๆถักเปีย
I'll get going now. No problem.
ซึ่งป้าคนนี้มีชื่อว่าป้ามาเบิ ล
What's that there?
ซึ่งป้าแกก็ถามจะหยอดไปก่อนเลยว่าที่นอนอยู่นั่นเป็นอะไร
Nothing. Look, I haven't got anything you want.
เคล่า เลยตอบว่าเป็นเรือ <laughs> ไม่ใช่นะครับ
Please.
คือไม่เป็นไรทั้งนั้นแหละ
Just go.
ซึ่งเคล่าก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแล้วแต่มาเบิลก็บอกว่านั่นพ่อเธอไม่ใช่เหรอดิ่งน้ำตกขนาดนั้นก็
Father
เจ็บเป็นเรื่องปกติ
hurt on him, didn't it?
เคล่าก็เลยเอ๊ะเลยชักปืนเชี่ยก๊อกสิบเจ็ดแต่งเต็มมีดอทดีไฟฉายพร้อม
Okay. Listen,
เฮียโลกล่มสลายไปหาอย่างนี้มา จากไหนวะ
I'm Nate, and this here is Trigger and Buck.
เมื่อป้าเห็น ปืนก๊อกแต่งเต็มเลย แนะนำตัวเองว่าเธอชื่อมาเบิลและนี่คือหมาสองตัวทิกเกอร์กับบัต
I got a place near here.
และเธอก็มีที่อยู่อาศัยแถว นี้ถ้าอยากจะหลบฝนนะนะแน่นอนครับว่าเคล่าไม่มีทางเลือกมากและพ่อของเธอนั้นยังไม่ได้สติเพราะฉะนั้นก็ต้องพาเขาไปที่นั่นนั่นแหละ
Want to get out of the rain.
ณลานซากรถเก่าที่อยู่อาศัยของมาเบิล
Bad.
หลังจากที่ตรวจอาการของเฮก เตอร์มาเบิลเลยบอกกับเคลาว่าพ่อเธออาการโคม่าหนักมาก
Can you help Maybe.
ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะเป็นไข้หวัดด้วย
It, I can set his bones, stitch him up, but he'll need medicine.
ซึ่งบาร์เบิลเนี่ยสามารถจัด กระดูกให้เขา เย็บแผลแต่เขาต้องการยาอยู่ดี และยาที่ว่าต้องเป็นยาปฏิชีวนะที่ไม่สามารถ
Antibiotics.
หาได้แถวนี้เพราะในแคมป์ของเธอนะเธออยู่คนเดียวเธอไม่มียา
Ain't got any of that here.
แต่ที่เมืองล็อกวูดสปริงเนี่ยก็ไม่แน่
Look.
มันเป็นเมืองที่อยู่ด้านล่างเดินตามทางน้ำไป
Lockwood Springs is down the river a ways.
เดี๋ยวก็ถึง แน่นอนในเมืองใหญ่
There's a drugstore there.
มันจะมีร้านยา อยู่แถวนั้นแหละ
You can't miss it.
หาไม่ยากหรอกมีอยู่ร้านเดียว ซึ่งเค ล่าเนี่ยก็ไม่อยากทิ้งพ่อในสภาพ
Can't leave him like
นี้เท่าไหร่
The only way.
แต่มาโบก็บอกว่านี่เป็นทางเดียวเพราะแผลของเขานั้นติดเชื้อ
His wounds are festering.
เขาจะอยู่รอดไม่
He won't last another day.
ถึงวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำซึ่งเคล่าก็ตอบตกลง แต่มีข้อแม้คือช่วยดูแล
Look after him.
พ่อเธอหน่อย
You have my word.
ซึ่งมาโบบอกได้ได้เลย แต่ ก่อนที่จะไป
That might help you.
ก็หยิบไอ้นั่นไปด้วย พอดีว่าเธอประดิษฐ์ ไว้แต่ยังไม่มีโอกาสไปทดลองใช้จริง
Made it myself.
เอาไว้ว่าเอาไปทดลองใช้ด้วยเลยแล้วกัน
Shoot.
ก่อนที่หมาของเธอนั้นจะเห่า ซึ่งนั่น หมายความว่าซอมบี้
Things are attacking again.
ได้บุกมาที่นี่อีกแล้ว แต่เฮ้ย ป้าเขามี Arctic Warfare Magnum หรือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ว่ะเฮียป้าไปหามาจากไหนวะ และที่สำคัญ
Oh, yep.
ป้าแกใช้เป็น
Yep.
ยิง เป็นและรับ recoil ได้เชี่ย
They're hungry, all right. Give me a hand, will you?
ป้าแก รอจาก Walking Dead ชัดๆ อะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะ
Here they come!
แต่ก่อนที่ผมจะชูโรงอาวุธประจำ ดี แอล ซี ขอมาใช้ปืนหูดับนี่ก่อน เมื่อเราเริ่มออกวิ่ง ถ้าเรายังอยู่ในเขตลานซากรถ ป้าแกจะใช้ snipe support เราเรื่อยๆครับ อาวุธชูโรงประจำ ดี แอล ซี Railgun ที่บ้านประดิษฐ์โดยป้ามาเบิลเป็นปืนที่เกิดจากป้าแกค้นหาเศษเหล็กตามลานซากรถ และพวกวัตถุนำไฟฟ้าแบตเตอรี่ circuit ที่ยังใช้งานได้มาประกอบการกลายเป็นปืนกระบอกนี้ ส่วนกระสุนที่ใช้กับปืนกระบอกนี้ก็น่าจะเป็นถ่านวิทยุธานินนั่นแหละครับ และปืนกระบอกนี้มี สอง โหมดนั่นก็คือ melee และ semi-auto melee ก็ตามชื่อเลยครับเจาะระยะใกล้ ส่วน semi-auto ก็จะกลายเป็นปืนที่ยิงระยะกลางๆ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดมีซอมบี้อยู่ระยะใกล้กัน ยิงตัวหนึ่งมันจะช็อตอีกตัวหนึ่งให้ด้วย เชี่ยป้าแกประกอบปืนแม่งโหดกว่าอาวุธของกองทัพสหรัฐอีกว่ะ เมื่อวิ่งไปสักระยะมาเบิลก็จะบอกว่าพยายามลงใต้เพื่อไว้ผ่านเขื่อนเดี๋ยวเธอก็เจอเมืองใหญ่เอง เมื่อเคล่าเดินมาถึงเขื่อนก็พบว่าเขื่อนน่ะมันแตกไปแล้ว แล้วปลามันยังมีชีวิตอยู่ด้วยเว้ยเฮ้ยมันเพิ่งแตกแล้ววะทำไมปลามันยังดิ้นดิ้นดิ้นอย่างนั้นนะแน่นอนครับเขื่อนแตกน้ำต้องท่วมและน้ำท่วมแบบนี้นั่นหมายความว่าซอมบี้ที่นอนอยู่มันจะเนียนไปกับน้ำมันจะลุกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ และตรงไหนเราไม่รู้ เมื่อถึงล็อกวูดสปริงเคล่าได้ติดต่อกับมาเบิ
Mabel?
ลว่าตอนนี้เธอถึงแล้ว
I made it. I'm at the town.
ซึ่งมาเบิลตอบกลับมาว่าให้ระวังตัวไว้ พร้อมกับเล่าว่า ครั้งหนึ่งที่ล็อกวูดสปริงเป็นจุดที่นิยมมาเที่ยวพักร้อนกัน ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศมาเที่ยวกันอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่ารีบไปรีบคว้าของแล้วรีบกลับมาซะจะดีกว่า เคล่าติดต่อกับมาโบ
Hey, Mabel.
ถามถึงอาการของพ่อของเธอว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
How's he doing? His fever's getting worse.
มาโบตอบ กลับมาว่าตอนนี้ไข้เขาขึ้นสูงไม่หยุดเลย
When you reach the pharmacy, check the bottles.
เอาเป็นว่าไปถึง ร้านยาแล้วเช็คทุกขวดและเอา
Bring back anything that ends in sell.
มาให้หมดเลย ก่อนที่จะมีเสียงเคาะดังขึ้น ซึ่งมาโบก็คิดว่า น่าจะมีซอมบี้มาป่วน
What is it? Nothing.
เธอก็เลยหยิบปืน
Keep going.
ไปแล้วไปที่ประตูนั่น
I'll be back. Mabel?
ก่อนที่เธอนั้นจะเปิดประตูและยิงออกไปหนึ่งนัด
Hello?
เหตุการณ์คุ้นๆไหมผมว่าใช่ หรือเปล่าไม่รู้ ส่วนตอนนี้ผมขอมาหาอย่างหนึ่งในเมื่อมันเป็นปืนยิงไฟฟ้า แต่เรายืนอยู่บนน้ำความสงสัยอย่างหนึ่งคือ ถ้าซอมบี้มันช็อต แล้วทำไมเราไม่โดนช็อตไปพร้อมกับซอมบี้ ไม่รู้เหมือนกัน เอาเถอะมันเป็นอะไรฮาๆเฉยๆครับไม่มีอะไร เมื่อมาถึงร้านยา เคล่าก็ตามหายา แต่พบกับความอิ่มนั่นก็คือของว่าง เลยติดต่อกับมาโบว่าที่นี่แม่งอิ่มมากของว่างเต็มไปหมด
Mabel? Mabel?
หรืออีกความ หมายจริงๆก็คือมันไม่มีหาอะไรเลย
There's nothing here.
แต่มาโบไม่ตอบกลับ ไม่รู้ทำไมวะ
Mabel?
ติดต่อเลยไปทำไมไม่เคยได้การตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก แต่เคล่าก็ได้ยินเสียงว่าใครสักคนนั้นกำลังค้นของอยู่หลังร้าน เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เธอเลยตัดสินใจเดินไปหลังร้านเพื่อเช็คว่าใครมันมาค้นอะไรอยู่วะ และเมื่อเธอเปิดประตูนั้นเข้าไป เธอก็ได้พับกบ เฮ้ย พบกับใครสักคนที่กำลัง loot ของเหมือนเธอ และเหมือนมันได้ของไปว่ะ เมื่อชายคนนั้นเห็นเคล่าก็รีบโกยออกไปทันที โดยที่ทิ้งของว่างให้กิน โอ้โห ไอ้เหี้ยอิ่มเลยสามดอกติดๆ เคล่าวิ่งตามจนมาเจอเขาอีกทีในป่าแห่งหนึ่ง และดูเหมือนเขานั้นจะสนใจกับแม่น้ำ และดูเหมือนเขาจะพกแค่หน้าไม้กับวิทยุของเขา และเสบียงนิดๆหน่อยๆ เมื่อโอกาสที่เจ้าของเผลอ เคล่าเลยขอหยิบหน้าไม้ของเขามาใช้ซะหน่อย หน้าไม้รุ่นอะไรไม่รู้ หรือให้ผมตอบว่าฮอตันสเกล เอช ดี หนึ่งสองห้าล่ะ
It's all right.
เคล่าหยิบหน้าไม้จ่อที่ชายคนนั้นก่อน ที่พูดกล่อมว่าเธอไม่ต้องการทำร้ายคุณ
Listen, I don't want to hurt you.
แค่อยากได้ยาใน กระเป๋านั่นเฉย
I just need to look in the bag,
อิบไปหมดขนาดนี้ขอส่วนต่างหน่อยดิชายคนนั้นขอร้องกับไคล่าว่าเขามีแต่ไคล่านั้นโดดสรุปไปหน่อยเธอไม่อยากฟังสิ่งที่เขาพูด
okay? Don't move! Keep your hands up.
เคล่าหยิบแค่ยาปฏิชีวนะที่เขาเอาไป แต่จังหวะที่เธอหันกลับไปที่ชายคนนั้น ชายคนนั้นได้หยิบอะไรบางอย่างจากข้างหลังแล้วก็ ก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรอเขามีแค่วิทยุอย่างเดียวเคล่าเรียบร้อยเลย คุยกันถูกคอ ลูกธนูปักเข้าที่คอ ก่อนที่ปลายสายจะตอบกลับกับเจ้าของว่าวิวทุกอย่างโอเคหรือเปล่า ใช่ครับชายคนนี้คือวิว แล้วฟังเสียงดีๆครับ ปลายสายมีเสียงของเด็กทารกอยู่ อ้าว นึกว่าที่เคาะประตูนั่นคือเคที่ แต่กลายเป็นว่าเคที่ตอนนั้นยังไม่เป็นซอมบี้ เมเบิลติดต่อกลับมาหาเคล่าว่าได้ยามาหรือยัง เคล่าเลยบอกว่าได้มาแล้วว่าแต่ตอนที่ไม่ตอบกลับตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณยังโอเคหรือเปล่า ซึ่งมาโบบอกสบายดี แต่ตอนนี้ซอมบี้มันมาเพิ่ม เหมือนมันจะหาทางฝ่าเข้าร่วมมาได้ เพราะฉะนั้นขากลับก็ระวังตัวด้วยละกัน หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เคล่าวิ่งกลับฐานยังปลอดภัย แล้วก็ได้ยามรักษาพ่อของเธอ ทุกอย่าง happy ending เช้าวันต่อมาเฮกเตอร์ได้ฟื้นจากอาการบาดเจ็บ
Whoa.
ซึ่งเคล่าก็บอกให้พ่อของเธอนั้น ลุกขึ้นอย่างช้าๆดูก่อน
Take it easy.
ว่าตอนนี้ยังยืนสองขาได้ไหวหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าเขาหายดีครับกลับมายืนสองขาได้ปกติเลย มาโบอยู่ห้องสองอยู่ที่นี่
You stay as long as you like.
อ ยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ เธอไม่ว่าหรอก
It's no bother.
เฮกเตอร์กล่าวขอบคุณกับมาโบสำหรับทุกสิ่งที่เธอทำให้ แต่มาโบก็บอกว่าไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกไป
It's your daughter you should be thanking.
ขอบคุณลูกแกดีกว่า ไอเด็กคนนี้มันใจถึงพึ่ง ได้
Kid's got guts.
Yeah.
ซึ่งเคล่าเนี่ยอย่างที่รู้กันเธอเพิ่งฆ่าคนบริสุทธิ์ไป
Come on.
แต่มาโบก็บอก ช่างมันเถอะ
It's nice and quiet now.
ที่นี่มันเงียบสงบแล้วไปตกปลากันดีกว่า
Let's hook some fish.
เมื่อจบ ดี แอล ซี เกมจะเด้งหน้า pop-up นี้ขึ้นมา ใช่แล้วครับ Into the Dead Our Darkest Day ผมเคยพูดไปในคลิปหลักแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดซ้ำ แล้วก็ตัวละครอย่างเฮกเตอร์และเคล่าก็จะไปโผล่ในภาคนั้นด้วย ใครที่มีเงินอยากเล่น The Mall of Mine เวอร์ชันซอมบี้ก็ไปจัดเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องขอให้ผมเล่นภาคนี้นะครับ ผมไม่มีตังค์ แล้วก็ไม่มีคอมที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นก็จบโปรเจกต์ Into the Dead ในฉบับมือถือเพียงเท่านี้ โอเค ไปแยกย้ายไปนอนได้ กูก็อยากเล่น Delta Force แล้วคลิป Delta Force ก็ดองคลิป Standoff กูก็ดองนี่ไงดองคลิปยับ ส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามซีรีส์นี้ไปด้วยกันนะ ก็จนถึงตอนจบ แล้วก็ขอแจ้งข่าวเลยว่า Frostbitten ผมไม่ทำนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็น What If มากกว่าเลยไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ ส่วนโปรเจกต์เกมที่จะเอามาลงต่อไป ขอใบ้แค่ว่าเป็นเกมแนว Psychological Horror ที่มาช่วงของ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด หรือช่วงของ Doki Doki Literature Club นั่นเอง ก็รอติดตามดูแล้วกัน แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำเดือนไหนนะ เพราะว่าหลังจากนี้ผมขอทำคลิปคลิปเรื่อยเปื่อยตามภาษานะครับ เดี๋ยวตีศูนย์สามเห็นบทว่าอยากดูกันเยอะ เดี๋ยวจัดให้นะครับ แต่ขอไปเก็บฟุตก่อน ฟุตบางอันหายด้วยนะครับบอกไปก่อน การทำโปรเจกต์นี้ค่อนข้างกินเวลาด้วย เพราะฉะนั้นสนับสนุนผมทางใดก็ได้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วแต่ใจที่คุณอยากทำ ถ้าคุณมีเงินอยากจะถลงให้ผมแล้วก็มาครับ Membership เริ่มต้น สามสิบห้า บาท สมัครกันนั้นคุ้มสุดแล้ว ไปละบี